สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Image Head Channel นะครับ ผมบอมนะฮะวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับหนังสือการ์ตูนนะครับ ซึ่งปกติในช่องเราเนี่ยรีวิวแต่ของเล่นของสะสมโมเดลใช่ไหมแต่พอดีมีเพื่อนๆนะครับ สมาชิกในเพจเนี่ยทักเข้ามาบอกว่าอยากให้พี่นะครับรีวิวการ์ตูนด้านหลังบ้างนะฮะที่อยู่ในชั้น ก็จริงๆเนี่ยสะสมกันมาตั้งแต่สมัยประถมเลยทีเดียวนะครับเอาจริงๆก็ประมาณ 20 ปีได้แล้วนะถ้าเริ่มแต่เล่มแรกๆเลยนะครับก็เราก็ซื้อสะสมมาเรื่อยๆเนาะแต่ว่าคือช่วงนี้มันก็โตแล้วใช่ไหมก็อาจจะอ่านเอาในแบบตอนแบบที่มารายสัปดาห์นะครับในเว็บอะไรพวกนี้ แต่เราก็ยังสนับสนุนนะครับลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องนะยังซื้อรวมเล่มมาเก็บไว้อยู่นะก็เหมือนวันพีซอะไรอย่างเงี้ยก็ยังซื้อมาเก็บไว้เรื่อยๆถึงเล่มล่าสุดนะครับแต่บางทีซื้อมาก็ไม่ได้อ่านเลย ซื้อมาก็เก็บใส่ตู้เลยนะครับใส่ชั้นไปเลยเพราะว่าไม่ได้อ่านเพราะเราอ่านไปไกลแล้วใช่ไหมแล้วหลังๆเราก็ดูแต่แอนิเมะใน Netflix ในอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับก็อาจจะห่างหายการอ่านหนังสือการ์ตูนก็มีอาจจะมีหยิบมาอ่านบ้างนะครับในบางเล่มที่เป็นเรื่องใหม่ๆนะที่แบบลองซื้อมาอ่านอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยนะครับโอเค ถือว่าก็เป็นการรีวิวที่ <laughs> ไม่รู้จะรีวิวยังไงเลยเริ่มยังไงดีนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มลองรีวิวจากค่ายแรกนะครับเดี๋ยวเกริ่นก่อนนะครับหนังสือการ์ตูนในประเทศไทยเนี่ยมีค่ายหลักๆเลยนะก็จะมี3ค่ายใหญ่ๆนะครับเป็นบริษัทสยามนะครับก็อย่างนี้วันพีก็เป็นสยามนะครับแล้วก็เน็ต comic นะครับเน็ตก็คือเป็นอย่างนี้เช่นเนี่ยตรงเนี้ย เน็ตเน็ตโลโก้นี้อาจจะคนสะสมการ์ตูนนะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับพวกโลโก้พวกเนี้ยเน็ตแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นวิบูลย์กิจนะครับวิบูลย์กิจเนี่ยจุดเด่นเขาก็จะมีไอ้ดำๆข้างบนเห็นไหมเอ้ยสีแดงๆข้างบนเห็นไหมที่เขียนว่าวิบูลย์กิจนะครับอันนี้ก็จะโดดเด่นเรื่องอ่านแล้วนิ้วดำนะครับนิ้วดึงเพราะกระดาษเขาจะเป็นคนละแบบโอเคเดี๋ยวเรารีวิวให้ดูกันข้างในครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ค่ายของสยามนะครับก็เป็นวันพีซและการอ่านง่ายๆคือเป็นเรื่องโปรดของผมเลยนะครับเล่มแรกเนี่ยตอนนั้นผมซื้อมา35 บาทนะครับเป็นยุคผมจะอยู่ยุคคาบเกี่ยวระหว่าง 30 ถึง 35 บาทนะครับในการ์ตูนสมัยนั้นเดี๋ยวเรามาดูประวัติของบริษัทสยามก่อนนะครับก็คือตอนเขาก่อตั้งมาในปี 2533 นะครับตอนนั้นชื่อว่าสยาม comic นะครับบริษัทสยาม comic นะฮะแล้วก็มาปี 2536 เนี่ยเปลี่ยนเป็นสยามอินเตอร์ comic นะครับก็คือนี่เห็นไหมตรงปกมันตรงสารหนังสือจะเขียนว่าสยามอินเตอร์ comic นะฮะ นะครับแล้วก็มาถึงปี 2546 นะครับก็เปลี่ยนบริษัทอีกครั้งหนึ่งเป็นชื่อว่าสยามอินเตอร์มัลติมีเดียนะครับเดี๋ยวจะหาตัวอย่างให้ดูก็คือตรงปัจจุบันเนี่ยแหละเป็นปกแบบนี้น่าจะคุ้นตาแล้วนะครับ คือเปลี่ยนมานานแล้วแหละตั้งแต่ปี 46 นะครับ เปลี่ยนมา 3 รอบแต่ก็ยังใช้คำว่าสยามอยู่แต่จริงๆเนี่ยลองดูปีที่ตีพิมพ์เนี่ยเล่มเนี้ยตีพิมพ์ปี 46 นะฮะแต่ว่ามันเป็นตีพิมพ์ครั้งที่2เนี่ยเราสามารถดูได้นะครับว่าหนังสือเนี่ยเริ่มตีพิมพ์นะครับตอนไหนนี่เห็นไหมเขาจะบอก เรื่องภาพโดยใครก็เป็นอาจารย์เอจิโรโอดะใช่ไหมแล้วก็มี บอกวันตีพิมพ์วันอะไรแบบนี้นะครับผมคิดว่าถ้าเกิดได้เล่มหนึ่งแล้วตีพิมพ์แบบครั้งแรกๆเก่าๆปีสวยๆอาจจะมีคุณค่าทางจิตใจถ้าลองไปประมูลเล่นๆแต่ก็อันนี้คือพูดขำๆนะครับมาดูหน้าปกนะครับของวันพีซเนี่ย ก็จะโดดเด่นที่จะใช้สีเหลืองนะครับเห็นไหม ก็คือเห็นด้านหลังเลยเห็นไหมเขาจะใช้สีเหลืองเป็นการคุมโทนนะครับของวันพีซจะเขียนเหมือนกันหมดเลยแล้วก็เป็นสีซึ่งทำให้เราแบ่งเชลฟ์กับการหาเลือกหาได้นะครับว่าจะหาแบบไหนโอเคเรามาดูด้านในกันบ้างนะครับก็อันนี้เป็นการอ่านแบบภาษาญี่ปุ่นนะฮะ คือเป็นอ่านแบบต้นตำรับถ้าเป็นของไทยจะเปิดซ้ายไปขวาใช่ไหมของญี่ปุ่นก็จะเปิดขวามาซ้ายอย่างนี้นั่นเอง ก็คือการอ่านนะครับการเปิดสมมติเราเปิดอย่างนี้ใช่ไหม เราต้องอ่านไล่อย่างนี้นะ อ่านไปอย่างนี้ อ่านขวาไปซ้ายเหมือนอ่านแบบญี่ปุ่นก็คือขวาไปซ้ายขวาไปซ้ายอย่างนี้นะครับ
Okay.
บางคนแรกๆมาอาจจะยังไม่ชินการอ่านเนี่ยเวลาอ่านเนี่ยก็อ่านช่องนี้ก่อนแล้วก็มาช่องนี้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 อย่างนี้ นะครับแต่ก็คืออย่างผมก็ชินแล้วแล้วก็คือของ One Piece เนี่ยก็จะมีเป็นรูปเปิดตอนนะครับซึ่งเรื่อง One Piece เนี่ยการรูปเปิดตอนของแต่ละตอนเนี่ยสมมติตอน2เป็นรูปนี้ใช่ไหม ซึ่งหลังๆแล้วเนี่ยภาพ เปิดตอนนะครับจะมีความหมายนะฮะคือเหมือนอาจารย์เนี่ยแกเล่นเป็นเนื้อเรื่องไปเลยเป็นเนื้อเรื่องเหมือนเนื้อเรื่องไทม์ไลน์ย่อยแต่ว่ายังอยู่ในไทม์ไลน์เดียวกันซึ่งเหมือนมีช่วงที่เป็นบาร์กี้โดนซัดออกมาจากเกาะใช่ไหมเล่มแรกๆแล้วก็ไปตกเกาะไปเจออัลบิด้าไปเจออะไรเงี้ยมันจะอยู่ในรูปหน้ารวมหน้าเปิดตอนแต่ว่าไอ้หน้าเปิดตอนเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นอยู่ในเรื่องของเรื่องจริงด้วยอยู่ในไทม์ไลน์หลักด้วยนั่นเองก็คือเราจะพลาดอะไรเล็กๆน้อยๆไม่ได้เลยนะครับสำหรับเรื่องวันพีซเนี่ยก็เล่มหลังๆนะครับก็จะเป็น มีมุมตอบคำถามนะครับที่เขาเรียกกันว่า SBS นะฮะซึ่งออกมาในเล่มแรกๆเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดู ของวันพีซเนี่ยจุดเด่นอีกจุดหนึ่งเลยก็คือ SBS นะครับมุมตอบคำถามก็คือจะให้คนทางบ้านเนี่ยสามารถส่งจดหมายส่งมาหาอาจารย์ได้นะครับแล้วอาจารย์ก็จะคัดตอบจดหมายที่น่าสนใจนะครับเป็นคำถามที่น่าสนใจหรือว่าบางอันเนี่ยมากวนๆก็มีนะครับบางอันแบบเปิดมาเปิดซองมาเขียนว่าหมัดปืนยางยืดใส่อาจารย์เลย อาจารย์ก็งงอาจารย์ก็ตอบกลับไปแบบโซคือแบบหายตัวได้เหมือนของท่า CP9 อะไรเงี้ยมีตอนผมจำได้เคยอ่านอยู่ก็ตลกดีนะครับก็ถือว่าอาจารย์ก็เก็บรายละเอียดนะครับใส่ใจทุกๆอย่างมากๆเลยนะครับแล้วก็ของหนังสือของ สยามเนี่ยกระดาษนะจะออกเหลืองๆนะครับแล้วก็มีความหนานิดนึง เดี๋ยวผมมีเวอร์ชั่นของภาษาญี่ปุ่นด้วยเดี๋ยวจะรีวิวตอนท้ายให้ดูนะครับเทียบกัน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับค่ายสยามนี่ก็จะเป็นอีกหนังสือตัวอย่างรุ่นเก่านะครับของค่ายสยามนั่นเองเนี่ยอย่างราชันแห่งภูตนะครับหรือว่าชาแมนคิงก็อยู่ที่ราคา30 บาทเองเห็นไหมตรงนี้ คือเก่ามากๆเลยแล้วดูโลโก้ด้วยเป็นโลโก้แบบนี้ คือโลโก้มันจะยังไม่ตายตัวนะครับ สมัยตอนนั้นแรกๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แต่ว่าเนี้ยมันเป็นตีพิมพ์แบบเปิดแบบไทย นะครับ หนังสือไทยเดี๋ยวเรามาดูตีพิมพ์ นี่เป็นตีพิมพ์ครั้งแรกเลยนะครับ เดือนกรกฎาคมปี 2542 นะครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะ เก่าพอสมควรเลยนะครับ คือหนังสือพวกนี้เนี่ยพอเก็บนานๆก็อาจจะมีกลิ่นหรือว่ามีขอบเหลืองได้บ้าง คือผมก็ไม่รู้ว่าการเก็บรักษาควรจะเก็บแบบไหนดี คืออย่างแบบทั่วไปก็คงห้ามโดนน้ำห้ามโดนแดดแรงๆ ห้ามโดนความชื้นอะไรแบบนี้นะครับ การเก็บรักษาหนังสือการ์ตูน หรือใครจะเอาไปห่อปกใสอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วแต่ผมไม่ชอบไง คือชอบแบบเดิมๆมากกว่านะครับ ก็ดูเนี่ย หนังสือนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยอินเตอร์นะครับ อินเตอร์หมดเลย เคโลก็อินเตอร์เห็นไหมก็เป็นสยาม เอ้ยเป็นอินเตอร์เป็นสยามสยามหมดเลย นะครับนี่ เมลนะครับ ก็สยามสยามหมดเลย โอเคครับ เดี๋ยวมาอยู่ค่ายต่อไปครับ ก็ขอเป็นค่ายเน็ตละกัน ก็ถือว่าเป็นค่ายที่2รองลงมาเลย เน็ตนะครับ ย่อมาจาก Nation Entertainment นะครับ มีแอบเหลือบมองด้วย <laughs> ลืมครับ ก็คือโลโก้ที่รู้จักกันดี นี่นะ เน็ตนะครับ คือผมจะเอามารีวิวทุกๆเล่มเลย มันเป็นไปไม่ได้ มันใช้เวลานะ ก็จะ เอาเรื่องดังๆมาแล้วกัน อย่างเรื่องนี้ก็คิดว่าดังนะครับ นารูโตะก็คนรู้จักเยอะ แล้วจะเห็นตรงนี้นะครับ เขียนว่าบูม comic คือบริษัทเน็ตเนี่ยก็เป็นบริษัทที่ทำตีพิมพ์หนังสือบูมด้วยนะครับบูม comic ถ้าเด็กรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่ทันนะฮะ ก็เป็นหนังสือคล้ายๆ Weekly Jump นะครับของญี่ปุ่น คือรวมตอนใหม่ทุกสัปดาห์ที่อาจารย์เขาเขียนมาเรื่อยๆนะฮะ เอามาตีพิมพ์อยู่ในเล่มเดียวเหมือนเล่มนึงเนี่ยมีการ์ตูนรวมกัน10เรื่องนะครับ เป็นเรื่องที่อยู่ในค่ายของเน็ต เช่นนารูโตะบีสนะครับ หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยที่อยู่ในค่ายเน็ตนะฮะ ก็จะมาอยู่ในเรื่องบูม เอ้ยมีอยู่ในหนังสือบูมนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้ปัจจุบันก็ยกเลิกการตีพิมพ์ไปแล้วนะครับ เพราะว่าสู้กับคนที่อ่านในเน็ต เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีในเน็ตแปลให้แล้ว ก็คือคนก็ไม่เสียตังค์ที่จะมาซื้อรายปักรายอาทิตย์นะฮะ แต่ก็อย่าลืมอุดหนุนรวมเล่มด้วยนะครับ <laughs> จะได้แบบเอามาสะสมด้วยสนับสนุนอะไรที่ถูกลิขสิทธิ์ด้วยดีกว่านะครับนารูโตะเนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนสีปกนะฮะ ตอนแรกเป็นสีแบบคล้ายๆสีน้ำทะเลใช่ไหมเห็นไหม หลังๆเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นสีขาวเนี่ย นารูโตะเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนตั้งแต่เล่มประมาณ30กว่าๆมั้งผมเลิกอ่านไปแล้ว เพราะว่าผมเคยโดนญาติเอายืมไปแล้วไม่คืน ผมก็เซ็งเลยผมก็แบบเด็กนะมันน้อยมันมีครบๆมันจะดีกว่าใช่ไหมเรานั่งมอง1 2 3 4 5แล้วแบบมันแหว่งไปอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเลิกอ่านแม่งไปเลยไม่เก็บแล้วเซ็ง แต่ว่ามันจะมีเล่มพิเศษเล่มหนึ่งคือเล่ม15นะครับของนารูโตะเนี่ยที่อยู่ดีๆออกมาเป็นสีขาวอยู่เล่มเดียวเลยงงมากจากปกติเป็นสีนี้ใช่ไหมอยู่ดี15ขาวมาเราสะสมอะแล้วมันเรียงมาสีเดียวกันอยู่ดีเป็นสีขาวมันก็ตลกใช่ไหม โอเคผ่านไปครับนารูโตะโอเคครับมาถึงค่ายสุดท้ายนะก็จะคือค่ายวิบูลย์กิจนั่นเองนะครับก็จุดเด่นของค่ายวิบูลย์กิจเนี่ยจะเขียนด้านบนนะครับว่าวิบูลย์กิจและมีแบบเหมือนขอบสีแดงๆลงมานะฮะก็ตรงนี้เนี่ยจะเขียนว่าวิบูลย์กิจนะครับสีฟ้า ซึ่งวิบูลย์กิจเนี่ยแปลกตรงที่ว่าตรงโลโก้ของเขาเนี่ยแต่ละการ์ตูนแต่ละเรื่องเนี่ยเหมือนจะเป็นโลโก้ที่แตกต่างกันหมดเลยนะครับ ดังๆนะฮะค่ายนี้ก็จะเป็นโคนันนั่นเองที่รู้จักกันคือจะ100 เล่มแล้วมั้งเนี่ยก็ไม่ได้ตามตั้งแต่60อะฮะคือเลิกตามเยอะมากจริงเห็นไหมอย่างโคนันเป็นรูปเหมือน นกอินทรีเห็นไหม เป็นอินทรีใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวมีเรื่องอื่นอีกบากินะครับบากิเป็นรูปซันตาคลอสงงไหม คือผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้อะไรแบ่งนะฮะของวิบูลย์กิจเนี่ย แต่อย่างเรื่องเกาะกระหายเลือดนะครับเป็นรูปดาว นะก็ยกตัวอย่างประมาณนี้นะครับมีจริงๆมันมีอีกหลายเรื่องนะครับก็คือจุดเด่นของวิบูลย์กิจเนี่ยจะเป็นตัวกระดาษเขานะครับตัวกระดาษเขาจะค่อนข้างหยาบนะฮะแล้วก็พูดง่ายคือสากนิ้วอ่ะมันเป็นกระดาษไม่รู้ว่าอยู่ที่คุณภาพหรือเปล่านะครับเป็นกระดาษอย่างไร คืออ่านแล้วนิ้วจะดำด้วยนะครับเวลาอ่านวิบูลย์กิจเนี่ยเพราะว่าการถมดำของเขาเขาเรียกการถมดำนะพวกเนี้ยใช้คำว่าการถมดำนะครับพอเราอ่านไปเรื่อยๆเนี่ยแค่กรีดนิ้วอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับนิ้วโป้งจะดำเหมือนหมึกหนังสือพิมพ์ที่เราอ่านติดนิ้วอะวิธีการเก็บรักษาบางทีบางคนนะครับเขาจะถอดปกนอกออกแล้วเขาก็อ่าน ปกติเพื่อให้มันดำแค่ปกนอกไอ้ปกในแต่ว่าปกนอกอ่ะมันจะสะอาดนะครับแล้วก็จะมีวิธีการที่สมัยก่อนนะคิดว่าคนอ่านการ์ตูนเนี่ยน่าจะใช้มาเหมือนผมนะครับก็คือเหมือนอ่านถึงตอนไหนแล้วก็ไว้ถึงตอนนั้นสมมติเราอ่านถึงหน้านี้ใช่ไหม แน่ใช้ประโยชน์จากปกนอกนะครับ คั่นเข้ามาแล้วก็ปิดไว้
Okay.
นี่คือประโยชน์ของปกนอกอีกอันนึงนะฮะที่เราไม่รู้สมัยนี้ยังใช้อยู่ป่ะนะอย่างเงี้ยแต่ผมจะเกลียดมากเลยเวลาแบบเพื่อนๆหรือน้องๆหลานๆมาอ่านเสร็จปุ๊บใช่ไหมมันถึงอ่านถึงหน้านี้แม่งทำอย่างงี้ เข้าใจไหมมันคว่ำไว้ คืออย่างเงี้ยมันจะทำให้กาวตรงสันหนังสือมันหลุดนะครับมันจะเสื่อม แล้วเวลาเราเก็บไว้นานๆเนี่ยอ่านไปอ่ะมันจะหลุดออกมาทีละแผ่นทีละแผ่นทีละแผ่นนะครับก็ไม่แนะนำวิธีนี้เลยนะครับหรือบางคนไม่อยากให้ปกหายเนี่ยผมก็มีสมมติเล่มหนึ่งผมมีเนี่ย หายนะครับ ปกนอกหายถ้าเกิดมันหายไปก็เสียดายแหละเพราะว่าจะไปซื้อเล่มใหม่เพื่อเอาแค่ปกนอกก็ไม่ดีใช่ไหม บางวิธีนะครับก็ใช้แม็กไปเลย บาง หรือว่าบางร้านเช่าก็จะใช้สกอตเทปใส่นะครับรูดปิดไปเลยผมไม่โอเคกับวิธีนั้นมากๆนะฮะ <laughs> ก็คือให้มันอยู่ตามสภาพอย่างนี้แหละนะครับอันนี้ก็เป็นวิบูลย์กิจนั่นเองนะฮะ โอเคด้านในจะให้เปิดรีวิวเรื่องลายเส้นเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยมัน ซึ่งมารีวิวไม่ได้ครับเพราะว่า นักวาดการ์ตูนหรือว่าอาจารย์แต่ละคนน่ะเขามีลายเส้นของเขาที่แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับเราจะมารีวิวว่า เรื่องนี้เส้นนี้สวยเรื่องนี้เส้นนี้สวย มันก็ไม่ได้อย่างบากิเนี่ย ก็จะรู้อยู่ว่าลายเส้นจะแบบโหดๆหยาบๆนะฮะมีความน่ากลัวเนี่ยดูกล้ามของเขานะดูการลงเงานะฮะการไล่ skin tone ของเขาก็คือจะแบบออกแนวดุดันโหดมากๆเลยอ่ะ skin tone คืออะไรโอเคผมเคยเรียนการวาดการ์ตูนมาบ้างแล้วตอนนั้นก็คลั่งมากอยากจะเป็นนี่นะฮะเรามาดูกันอย่างเนี้ยเขาเรียก skin tone เห็นไหม มันจะเป็นสีดำบนอันนี้สังเกตท้องถนนนะฮะเป็นสีดำใช่ไหมแล้วก็เป็นจุดๆๆๆไล่ลงมาเป็นบางเหมือนเป็นการเฟดสีให้จางลง ตัว screen tone เนี้ย นักวาด cartoon เนี่ยเขาจะต้องไปซื้อมาจากร้านใช่ไหมมันจะเป็นแผ่นใสๆแล้วก็เอามาแปะตัดแล้วก็แปะลงไปแล้วก็เอาคัตเตอร์กรีดรูดอ่ะ เหมือนคล้ายๆ decal อ่ะคล้ายๆ decal น้ำที่แปะกันดั้มสติ๊กเกอร์อ่ะรูดลงไปนะครับก็ให้มันแปะแล้วก็จะเป็นลายแบบนี้ออกมาเลยแล้ว cartoon ใครจะมานั่งจุดให้มันเป็นแบบนี้มันเสียเวลาเขาจะมีขาย screen tone อย่าง แบบนี้ ลาย เห็นไหมลายเหมือนม้วนๆแบบว่าเหมือนกำลังใช้ความคิดกำลังแบบมีความกดดันก็คือเป็น screen tone นะ screen tone ไม่ได้มีแค่แบบจุดมีหลายแบบมากๆเลยนะครับคือแต่ละคนก็จะใช้ที่มันแตกต่างกันไปอย่างเป็นลายเสื้อลายอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะใช้ screen tone นะครับในการรูดเพื่อเป็นการประหยัดเวลาให้กับนักเขียน cartoon นั่นเองแล้วก็ทิ้งท้ายนะฮะก่อนที่จะมาดูหนังสือการ์ตูนของญี่ปุ่นก็บากิภาคเก่าๆเนี่ยเป็นวิบูลย์กิจถูกไหมแต่ว่า ทำไมไม่รู้ว่าภาคใหม่ภาคปัจจุบันเนี่ยภาคโดอูเนี่ย เป็นของอินเตอร์เป็นของสยามไปซะแล้วซึ่งหลังๆเนี่ยเหมือนว่าวิบูลย์กิจค่อนข้างจะแย่นะครับสำหรับผมคิดนะผมไม่รู้นะเพราะว่าบางทีตอนนั้นอ่านเวิร์สอยู่หรือว่าเรื่องอีกาเนี่ย อยู่ไหนเอ่ยอยู่ข้างบน นะเป็นเวิร์สกับพวกอีกาเนี่ยอยู่ดีๆเวิร์สก็ตัดจบออกไปเลยแต่ว่าไม่มีตีพิมพ์มา2เล่มสุดท้ายเหมือน2เล่มสุดท้ายของเวิร์สเนี่ยซึ่งญี่ปุ่นจบไปแล้วใช่ไหมแต่ที่เนี่ยอยู่ดีเลิกตีพิมพ์เลยแล้วคนก็หาอ่านไม่ได้ ซึ่งมีเหมือนมีค่าย MK อะไรสักอย่างเนี่ยมาตีพิมพ์แทนแล้วขนาดหนังสือมันก็ไม่เท่ากัน ทำให้คนที่เก็บสะสมเนี่ยมันรู้สึกไม่โอเคเหมือนแบบอยู่ดีๆเล่มเท่านี้แล้วมาเจออีกเล่มนึงเท่านี้ มันก็ไม่โอเคใช่ไหมการเรียงการอะไรในตู้มันจะไม่สวยโอเคครับเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบนะฮะระหว่างหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นกับหนังสือการ์ตูนไทยครับ